6 7
สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุสุคนเนาะมื้อนี้ก็พบพ้อกันอีกคือเก่าพี่น้อง ห่างหายไปโดนซึ่งบ่มีเวลาเลยพี่น้องเอ้ย บ่ได้เอาลูกแต่ก็ มากดมันพี่น้อง ลูกน้อยหาป้าไว้นำคุณยายอยู่บ้านห้วยยางพุ่นแหละพี่น้อง อันนี้คือมาบ้านแฟนเนาะบ้านดงมะยางพุ่นแหละพี่น้องมากลมันเนาะ มากลมันอีกส่วนโตที่สองของเฮานั่นแหละพี่น้อง ส่วนแรกหาได้ ขายไปแล้วพี่น้องได้10 ล้านกีบเนาะ ได้10 ล้านกีบบ่แม่น10 ล้านบาท เงินกีบพี่น้อง คัน10 ล้านบาทนี่ปะ ชวนผัวไปออกรถจัก10 คันนี่แหละพี่น้อง <laughs> บ่แม่นเนาะ ได้10 ล้านกีบ ก็ลงทุนไปก็ส่วนตัวนั้นเนาะได้10 ล้านกีบ ก็ ลงทุนไปก็ บ่ต่ำกว่า2 ล้าน3 ล้านบ่ ฮอดบ่ รวมทั้งเบิดเราลงทุนไปในส่วนตัวนั้น ค่าไถก็ล้านห้า ไปซื้อน้ำมันอีกเด้ บ่เข้าบ่3 ล้านเนาะ
มันก็ถึงละมันก็เลยซื้อ
2 ล้านปลายปะ
ซื้อละมัน300,500
เฮาไปสักเที่ยวเชียว
นี
เฮามาป่ลูกสวนนี่นำเนาะ
เอามาซื้อมัดละ50นี่ สูงจะถ่าย
ก็สิประมาณ2 ล้าน เนาะ ประมาณ2 ล้านกีบ
เออ
ประมาณนี้แหละ ส่วนตัวน่ะ
มีจับ
ก็ได้กำไรอยู่ เพราะเริ่มอัด ก็สิได้กำไรอยู่8 ล้าน 8 ล้านกีบ ได้กำไร8 ล้านกีบเห็นแต่ตัวเลขแล้วพี่น้องส่วนเงินหา <laughs> เบิดแล้ว เห็นแต่ตัวเลข ไหลอันนี้คือไหลแบบ อันทั้งหมดที่ได้เนาะ จะเห็นแต่ตัวเลขพี่น้องส่วนเงินนี่ซื้อไปนำเบิดแล้วเพราะว่า เฮามาอยู่พี่ก็มีแต่ซื้อกับซื้อนะซื้ออยู่ซื้อกินซื้อนั่นซื้อนี่ บางทีก็น้ำมูกน้ำมันเนาะเฮ็ดหันเฮ็ดนี่ก็ คือมื้อนี้ก็ มากลส่วนที่ช่องก็อันนี้ก็จ้างอัน น้องๆเพิ่นกลให้อีกอันนี้ก็ได้กลเองบ่ไหวเนาะ <laughs> ก็เลยให้น้องเพิ่นมากลซอย จ้างเพิ่นมากลซอยเนาะ เมื่อยพี่น้อง <laughs> <laughs> ข้างหน้าพวกข่อยจนแหล่จนดำ <laughs> มุกมุยแต่กับมันกับแดดพี่น้องเอ้ยบ่ได้พักบ่ได้อยู่บ่ได้เซา
งัวกับพ่องัว
งัวกับเข้ามากินพองัวเนาะงัวกับเข้ามาในสวน กินหักละหมกละมันมันเอาตีนขวัดกินมันอีก เก่งกระดอ บ่ได้ธรรมดา
ว่าไงยังอ้วนมันยังอ้วนหลายบ่
มันก็หยาอ้วนลาย ของลุงแห้งลายคัก ก้นตัวนี้แล้วก็สิไปก้นของลุงอีกพี่น้องเอ้ย ยังบ่แล้วง่ายเวียกส่วนคนน้อยก็ให้คุณยายเลี้ยงเนาะอยู่บ้านพุ่นแหละคนน้อยก็ได้ ก็ชาวแมงปอเที่ยวเอาเนาะ ก็ ส่วนผัวก็เพิ่นก็บางมื้อเพิ่นก็เมื่อบางมื้อเพิ่นก็บ่ได้เมื่อ คือเมื่อคืนนี่ก็บ่ได้เมื่อพี่น้องพี่แหละนอนอยู่สวนมันพี่งัวกินมันนอนเผาสวนมัน แล้วตัวนี้ก็ไปตัวนั่น สวนนี่ก็บ่ฮู้ว่าสิได้เท่าใดอีก สวนนี่ก็ลงทุนไทยล้านห้าคือกันเนาะ แม่นล่ะ
อืม
1,500,000 กีบคือกัน ส่วนตัวนั้นก็1,500,000 กีบส่วนตัวนี้ก็1,500,000 กีบ ถ้าเบิ่งพี่น้องสวนนี่เฮาสิได้ จัก ล้านเนาะ ลงทุนไทยหาล้าน 1,500,000ซื้อมาลำมัน
เป็นย้อนใช้เคมีมันถือว่า
โอ้ย <laughs> ส่วนตัวนี้ถือว่าอัน
หญ้าหลาย
เฮาคั่วขนาดเนาะส่วนตัวนี้ค่ะหัก มันบ่ได้ลำมันบ่งามเลย มันบ่งามบ่คือสวนอยู่บ้านคือว่าอะไรดินใหม่กับดินเก่า สวนอยู่บ้านน่ะเฮาปลูกป่าปลูกถิ่มเมียนก็งาม บัดสวนตัวนี้หาเบิ่งมาเสียหญ้าพี่น้องใส่ปุ๋ยอีก พัวชาวเมืองปอมาสีดอีกใส่ปุ๋ยอีก สมปิ
จานละสามโอ้ยไม่ยากก็
<laughs> ไม่เต็น ลำมันกันน้อยๆพี่น้องเอ้ยบ่งามปานใดสวนนี่ค่ะหัวลำกันน้อยๆเนาะเบิ่งผัวค่อยลงทุนผู้เอาแผงโซลาร์เซลล์มานอนเผาพี่น้อง
ราคา
ซื้อได้ไหม กินยังตอนเที่ยงจ้ะ ฮะ
ที่ไหนเนี่ย
แล้วขี่เข้ามานี่เมื่อกี้บ่ได้ย่างก็ ลืม คนขายตลาดน้อยพี่น้องคนขายของอยู่ของกิน เราก็ไปเลย ตอนเที่ยงมันมีช่างกินเด้ อันนี้คือจ้างให้เพิ่น ขุดให้ก้นให้พี่น้อง
ก็บ่ได้ยากดอกยากขุดยากขึ้น
ดินอ่อนๆพี่น้องบ่ได้ยากเนาะ ดินหาอ่อนๆนะ อันนี้เพิ่นก้นเบิ่งแน่ ตั้งแต่เมื่อวานนี่กับเมื่อคืนนี่ <laughs> เพิ่นก้นเฮ็ดเวิดมื้อเวิดคืนแต่ว่า ก็สิได้อยู่ประมาณนี้แหละสองคนพี่น้องอีกคนหนึ่งหายังบ่ได้มาเนาะ ปุ๊คนหนึ่งเพิ่นมาเลย อีกคนหนึ่งหายังบ่ได้มา ได้หลายสอบเติบคิดเป็นสอบพี่น้องสอบละ 10,000 กีบเนาะ กันเป็นเงินบาทเฮาก็
5 บาท <laughs> 10 บาท
ได้เหรอ20 บาท
20 บาท
20 บาทนี่ก็คันมันได้ก็10ปลายพันบ่หรือ10,000เนี่ย20 บาทนะ ไล่เป็น20 บาทซะบ่ฮู้จักเรทเงินคือกัน สอบละ20 บาทเนาะ คนงานคนหนึ่งยังบ่ทันมา <laughs> ส่วนที่เห็นกดแล้วนะเป็นของอาเนาะอันนี้ก็ของอา กดแล้วไปเลยส่วนของเฮาก็นี่แหละนี่ ต่อหน้าไปแล้วก็ หน่อยหนึ่งค่ะแหละ อันนั้นเป็นของลุงค่ะ เป็นป่ายมีแต่หญ้าอ้วนพี่น้องเอ้ยลำมันบ่ได้เห็น มันบ่งามมันค่ะหัวน้อยๆอย่างนี้นี่เดี๋ยวให้เบิ่ง นี่ หัวมันค่ะมีแต่ซ้ำนี่แหละ ใหญ่กว่านี้ก็สิเป็นบางหัวพี่น้องแต่ส่วนน้อยเนาะบ่มีส่วนหลายค่ะจะหัวน้อยๆซ้ำนี่ <laughs> มันก็เป็นมันผสมบ่หัว ผสมมันยังแหน่ ตางงตางอนบ่ จักอีสังแหน่ ระยองบ่ ระยองก็มีหลายชนิดนะ <laughs> เฮ้ยไม่ได้มีลมแน่เมื่อวานนี่ฮ้อน ไป เดี๋ยวเฮาก็ จักหน่อยผู้ใดสิแบกลำอันกระสอบมันนี่เมื่อปั่นเนาะพี่น้อง ກະສອບອັນນີ້ເນາະ ກະສອບຍືດ.
ບໍ່ ກະສອບແບບນັ້ນເດ້ ສອບຕົວນັ້ນແຄ່ແນ່ໂຕ.
ຄັນກະສອບພຸຍຫາໃຫຍ່ແຫຼະ ອັນນີ້ກະສອບອັນນີ້. ແບກຂຶ້ນລົດ ເມືອປັ່ນ.
ໄປໄວໃຊ່ບໍ່?
เพื่อสิแล้ว สภาพหน้าตาก็สุดโทรมขนาดเนาะพี่น้อง ช่วงนี้บุกบืนนำเวียกนำงาน คันบ่หาก็บ่ได้เนาะ ก็มีหลายคนเพิ่นก็คอมเมนต์เข้ามาอยู่ มีอัน FC เพิ่นคอมเมนต์เข้ามา เป็นหยังคือบ่ใช้รถเพิ่นเกาะเอาเนาะ จ้างรถ อันนี้คือสิมาเว้าเนาะพี่น้อง คันแม่นว่าเฮาจ้างรถเขาเกาะเอาหากะง่ายก็จริงเนาะพี่น้อง แต่ความเสียหายนี่ก็คือมันเฮาเนาะ เขาเกาะให้มัน มันก็บ่สามารถขึ้นได้ทุกหัวแม่นบ่พี่น้อง บางทีหัวมันยาวมันก็หักคลอนคแลนเนาะ หัก มันก็บ่สามารถเฮาสินำได้นะ เพราะว่าเขาไถเนาะ เฮาบ่ฮู้มันขาดอยู่ไสอยู่ไสหั้นนะ เขาเกาะขึ้นค่ะ แล้วทีนี้มันเฮาหัก มันหักมันขาดกะ เฮาก็บ่เห็น นี่ก็คือความเสียหายเนาะพี่น้อง กะชาที่เห็นเขาซุมอาเขาเจ้าให้รถไถนี่ นี่แม่นแหละนี่ แถวนี้ค่ะ รถไถเบิดแหละที่ในอันแบ่งกันเฮ็ดนี่ คือเขาจ้างรถไถอันนี้แหละ แต่ความเสียหายนี่ก็หลาย เพราะว่าขนาดสาวแมงปอหาเขี่ยเบิ่งก็ยังได้เก็บมันหลายเติบ <laughs> หาเขี่ยเบิ่งยังได้เก็บมันหลายเติบ ก็เลยสาวแมงปอก็เลยบ่จ้าง อันที่สองนี่ก็แม่น ค่าจ้างมันแพงพี่น้อง แพง ของอานี่ก็น้อยๆ น้อยๆ นี่ส่ำกันนี่แหละ แบ่งสี่ส่วนเนาะ แบ่งเท่ากันเฮ็ด อันนี้เขาเจ้าขนาดบ่ได้มีมันจักดีเลยพี่น้อง มันน้อยเดียว เราขายได้แค่ 2 ล้านปลายเนาะ 2 ล้านปลาย 2 ล้านกีบเด้อพี่น้อง บ่ฮอด 3 ล้านซ้ำ แค่ 2 ล้านปลาย มันกะบ่มี บัดนี้ค่าจ้างผัดแพง เขาเอานำตั้งว่า 800,000 800,000 กะเขาเป็นเงินบาทกะ 1,000 กว่าบาทเนาะพี่น้อง 1,000 กว่าบาทกะ บางคนก็ว่า คิดว่ามันถูก บางคนก็คิดว่าแพง แต่ที่จริงอะ มันก็บ่ได้กว้าง บ่ได้กว้าง และแถมมันก็บ่ได้มี คิดเบิ่งขายได้แค่เงิน 2 ล้านปลายเนาะ ถามว่าคุ้มบ่ ก็บ่คุ้ม สาวแมงปอก็เลยเลือกที่สิบ่จ้าง เพราะหยัง เพราะว่ามันเฮามันบ่ได้มี บ่ได้หลายปานนั้นเนาะ คันแม่นว่าจ้างเขาก็ สาวแมงปอคิดเบิ่งนี่ ย่านเขาเอาน้ำล้านหนึ่งอยู่พี่น้อง ล้านหนึ่งก็ตกเกือบ 2,000 บาทเนาะ และที่นี่แบบความเสียหายของเฮาก็คือมันของเฮามันสิเสียหายเพราะว่า เขาไถเนาะโตขาด โตขาดโตบ่ขาดนั่นแหละพี่น้อง อันนี้แบบ ก็เลยจ้างคน เพิ่นขุดให้สอบละ 10,000 กีบเนาะพี่น้อง เขาก็ยังนำให้เฮาได้เบิดชูอันเด้เขาก็ขุดให้เฮาเบิด ตัวมันขาดมันขีดเขาก็นำให้เบิดชูอันเนาะ ก็สิเสียหายกะ เล็กน้อยกะโตที่บ่เห็นโตที่งัวย่องงี้อะไรพี่น้องแล้วก็บ่เห็นเงามันเนาะ อันนี้ยังว่า โอเคเฮาให้เพิ่น จะอันให้เฮาให้เพิ่นมาขุดให้ก็ยังดีกว่ารถเด้พี่น้องคันรถนี่บ่ต่ำเขานำช่วยจักว่าล้านห้าเฮ้ยพี่จักเนาะ 1,500,000 กีบก็บ่ฮู้ อันนี้ ขุดเอาเอง บ่ได้ดอก ความเสียหายบัดนี้ ถ้าเฮามาหลอกเก็บ ถ้ามาคิดคือเฮาคือชาวปอเก็บของอานี่ก็ ยังได้บักหลายเป็นหัวเป็นหัวเป็นหัวมันบ่ได้เบิดคู่เงาเด้ไทยก็แม่นว่าเขาสิไทยเฮาได้เบิดผู้ เป็นกอเป็นดอนหันก็ยังยังอยู่ค่ะของอาเขาก็บ่ได้กอขึ้นให้เบิด <laughs> ก็ยังยังอยู่ ก็คือเก่า ก็เลยว่าเอ้ยขุดเอานี่แหละแล้วซ่าก็อย่ามันเนาะเฮ็ดไป ยากลูกอะป้าไว้น้ำยายให้ยายเลี้ยงให้ ยามมื้อแลงแล้วก็มื้อเนาะเที่ยวเอาพี่น้อง ก็สิ เปลืองกะเปลืองน้ำมันเปลืองเงินเติมน้ำมันอะไรก็ยามันได้กำไรเล็กหน่อยก็สร้างเนาะเฮ็ดสมยากอะไรพี่น้องยากเฮ็ดสมยากเนาะการเฮ็ดง่ายหลายกะ แห้งบ่เรือหยัง อีหลีก็เลย เฮ็ดซ้ำนี่แหละ อันนี้เพิ่นก็ก้นมาได้หลายเติบแล้วก็ยังเรือ บ่หลายปานใดกับทางหน้าแหละเรือก็เรือทางหน้ามันแข็ง มันขุดยากกับทางนี้มันอ่อนดินมันอ่อนมันก้นง่ายพี่น้องงัดขึ้นงัดขึ้นเนาะดินง่ายกับตัวทางหน้ามันถึกน้ำท่วมมันเป็นดินโพนเนาะมันก็เลย แข็งจังหน่อย <laughs> ก็เลยยากอันนี้ก็ก้นมาได้หลายมือเอ้ยสามมือนี่ สามมือนี่แหละพี่น้อง ออกมาก้นมันส่วนตัวนี้เนาะ จ้างเพิ่นก้นให้กับสองมือ ก้นก็แม่นจ้างก็แม่นสิจ้างหลายคนหรอกคนหนึ่งสองคน คนหนึ่งสองคนหนึ่งเนาะ ก็โอเคพี่น้องเดี๋ยวเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก่อนเด้อบัดนี้ พบพ้อกันคลิปหน้าเนาะเทิงมาจอบเถื่อหนึ่ง บัดเวลาว่าง เพื่อสิมาฮอดพี่กะซวยคอยหาเพื่อ โอ้ยตื่นกับเพื่ออันน่ะลูกอีก <laughs> เอาลูกหนึ่งเข่าอีก เพื่อแล้วเวียกอยู่เฮือนอีกกะซวยเนาะเพื่อมาฮอดพี่กะ สมยากค่ะแหละกะเฮ็ดซ้ำนี่แหละกะถามว่าภูมิใจบอกกะภูมิใจก็มีความสุขดีอยู่ ก็เฮ็ดไปเนาะ มื้อละเล็กละน้อยก็ดีกว่าเฮาบ่ได้เฮ็ดหั้นนะพี่น้อง ดีกว่านั่งซื่อๆ อุ้ย พอให้หมู่หัวขวัญ เวียกงานการบ่สร้าง เพราะว่า ก้นตัวนี้แล้ว แล้วก็สิก้นของลุงต่ออีก ก็ยังยาวยาวไกล อยากเฮ็ดฮั้วกับปานนี้ พอฮั้วก็หักเบิด งัวก็เข้ามาเนาะ งัวก็เข้ามาหากินหมอกกินมันนี่แหละ ยากนำตัวนี้ก็พอแฮง ไปซื้อว่าเวียกละ อุ้ย หลาย ต้องห่วง โอเค สำหรับคลิปนี้ไปก่อนพี่น้อง พบพ้อกันคลิปหน้า ดนๆ มาจอบเทื่อหนึ่งดอก <laughs> สบายดีเด้อ